สวัสดีครับ ผมโค้ชบอยศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ รวยด้วย ประกันภัยรถยนต์ครับ มี 3 เทคนิคครับ มี 3 วิธีเคล็ดลับนะครับที่วันนี้จะมาแบ่งปันกันนะครับ ก่อนอื่นต้องเล่าประวัติของศรีกรุงโบรกเกอร์กันนะครับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับเติบโตมา ดำเนินกิจการมา เป็นปีที่ 30 ครับ มียอด ขายนะฮะประกันภัยประกันชีวิตเบี้ยนำส่งอยู่ที่ 3,300 ล้านบาทครับเติบโต ปีละประมาณ 21% ถึง 30% นะครับ และก็มียอดสมาชิกอยู่ที่ณปัจจุบันนะครับ มีอยู่ที่ 280,000 ท่านนะครับ และมีสาขาทั่วประเทศอยู่ 4 สาขาตอนนี้นะครับ มีพนักงานประจำสาขา มากกว่า 500 คนนะครับ แล้วก็มีเครือ ข่ายเครือของบริษัทในเครือพันธมิตร มากกว่า 8 บริษัทนะครับที่ดำเนินการนะครับเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าคุณเข้ามาคุณก็มี สิทธิ์มีรายได้ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลายช่องทางครับ ช่องทาง ที่ 1 เลยเมื่อเป็นสมาชิกภายใต้ สายงานโค้ชบอยนะครับ ท่านจะรับประกันอุบัติเหตุ PA นะครับมูลค่า 100,000 บาทนะครับหรือว่า 200,000 บาทเมื่อท่านสมัครสมาชิกมูลค่า 250 บาทนะครับ สองเลยนะครับ สมาชิกทุกท่านมีสิทธิ์ผ่อน ประกันภัย ใน เรท 0% นานถึง 6 เดือนนะครับ 0% นาน 6 เดือน ถ้าใช้เป็นบัตรเครดิตนะครับจะใช้เป็นได้ 0% นานถึง 10 เดือนนะครับ และยังไม่พอครับ สมาชิกที่สมัครภายใต้ทีมงานโค้ชบอยนะครับจะได้รับส่วนลด 12% ครับ 12% ในครอบครัวของสมาชิกเองนะครับ ที่สมาชิกมีนามสกุลเดียวกันก็จะรับส่วนลด 12% ครับ ยิ่งชวนเพื่อนมาสมัครสมาชิก ได้มากเท่าไหร่ รายได้ท่านยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ท่านจะซื้อเองหรือว่าจะขยายแนะนำต่อท่านก็ได้ค่าคอมมิชชั่น แนะนำต่อได้ค่าแนะนำ 1% ครับ 1% จากยอดสุทธิ หักอากรหักภาษีนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะส มัครสมาชิกแล้วอยากจะเป็น นายหน้า ขายประกันวินาศภัย จำเป็นต้องมีบัตรนายหน้านะครับ ผมโค้ชบอยครับจะเป็นผู้ดูแลท่านเองครับผมจะเป็นที่ปรึกษาให้กับท่าน ส่งข้อสอบให้กับท่านส่งในข้อสอบให้กับท่าน ส่งคลิปวิดีโอที่จำเป็นให้กับท่าน ในการที่ท่านจะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจประกันภัยรถยนต์ ผมจะมี คลิปวิดีโอการสอนผมจะมีลิงก์ให้ในกลุ่มปิดและผมจะเทสทีมงานให้ท่าน สายงานที่ตอบทีมงานผม ถึงชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนชั้นโหลนนะครับ สามารถจะคุยปรึกษาผมได้โดยตรงนะครับ อันนี้คือเป็นสิทธิพิเศษเฉพาะ ทีมงาน ของโค้ชบอยนะครับ ทีมงานโค้ชบอยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้การสมัครไว้ให้นะครับผมจะทิ้ง เบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ ท่านติดต่อท่านก็ สามารถที่จะ รับ ส่วนลด และรับค่านายหน้าเมื่อท่านมีบัตร นายหน้าประกันวินาศภัยครับ ผมโค้ชบอย Srikrungall Dot asia สวัสดีครับและขออวยพรทุกคนนะครับที่ อยู่ในทีมงานโค้ชบอยนะครับเพราะว่าเราเป็น ทีมงานที่ มีสมาชิกเป็นระดับหนึ่งนะฮะใน ของบริษัท Srikrungall Dot asia นะครับคือ upline ผมเนี่ย ชื่ออะไรนะ ทิพย์วิจิตรทีมงานทิพย์วิจิตรไปค้นหาดูได้นะครับไปถาม Srikrungall Dot asia ดูได้นะครับว่า ทิพย์วิจิตรเนี่ยอันดับหนึ่งหรือเปล่า ทิพย์วิจิตรมีสมาชิกกี่คน ผมเป็นทีมงานอยู่ในทีมงานทิพย์วิจิตร ผมสามารถที่จะเอาความรู้ของ ทิพย์วิจิตรเนี่ยมาถ่ายทอดกับทุกท่านได้ ยอดขายสูงสุดนะครับ ใน ทีมที่มียอดขายสูงสุดใน บริษัท Srikrungall Dot asia นะครับบริษัท Srikrungall Dot asia นะฮะ แล้วก็มียอดสมาชิกเป็นอันดับหนึ่ง เป็น ทีมที่มี วิทยากรบรรยายให้ความรู้อันดับหนึ่งนะครับ สมัครสมาชิกภายใต้ ทีมงานโค้ชบอยเนี่ย สำเร็จแน่นอนครับเป็นมืออาชีพแน่นอนครับ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ แชร์ออกไปนะฮะแชร์ออกไปให้กับเพื่อนให้กับญาติให้กับพี่น้องที่ เขามีรถนะครับเขาใช้รถเหมือนกันนะครับ ท่าน ได้ค่าแนะนำ คนที่ถูกแชร์นะครับคนที่ดูคลิปเนี้ย เขาได้รับส่วนลด นะครับ ยิ่งแชร์ไปยิ่งเกิดประโยชน์ยิ่งมากมาย แล้วท่านจะรวยไม่รู้ตัวและท่านจะรวยรู้เรื่องนะครับ ยิ่งแชร์ออกไปท่านยิ่งได้ความมั่งคั่งมากขึ้น ยิ่งให้เท่ากับยิ่งได้ นะครับ สำหรับท่านที่มีความรักในครอบครัว และเพื่อนรักฝูงนะครับเพื่อนมีรถก็ แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อน เพื่อได้ส่วนลด ท่านได้ค่าแนะนำเมื่อท่านสมัครนะครับภายใต้ทีมงานผมนะครับ เร่งด่วนนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่โกยมากที่สุดนะครับพีคมากที่สุดแต่ถ้าเกิดพ้นช่วงนี้ไปเนี่ย มันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น จนแบบ คนมันสมัคร กันเต็มหมดนะฮะ มาก่อนรวยก่อน ขอบคุณครับ และขอพรทุกคนให้ประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะ ทีมงานโค้ชบอยครับขอบคุณครับ